ไข่ยางมะตูมยั่วๆ จ้า มาจ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้ม ต้มไข่แซ่บๆ ค่ะ กินข้าวเด้อค่ะมื้อนี้ อีแม่ลาวเฮ็ดให้ค่ะ แซ่บ ของอีสานบ้านเฮาแซ่บจ้ะหญิง มาแต่งา พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ แม่ๆ พี่ๆ ค่ะ ผู้บ่าว <laughs> กินเป็นบ่นี่ พี่น้อง ไข่ยางมะตูม ตัวผู้ค่ะ แซ่บ ไม่สะตอง่ายๆ ที่เราหญิงๆ เห็นบ่ โอ้ย มือฉันเนี่ยก็สะตอ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ คนละคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง <coughs> เพราะว่าเพจตอนนี้ถูกปิดกั้นแฮงจ้ะหญิงๆ ขั้นสูงสุดนะคะ <laughs> แต่ว่าสองนิ้วสู้ค่ะหญิงๆ <laughs> นุ่มนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ ซุปอันนี้แซ่บๆ โอ้ แซ่บอีหลีค่ะ ออกเผ็ดๆ มัน ผู้ใดเคยกินเมนูนี้ เม้นเข้ามาว่ามันแซ่บหรือมันบ่แซ่บ <coughs> สำหรับตัวอีหนู ไม่ค่อยได้กินแบบนี้ โคตรแซ่บค่ะ จริงๆ ตอนย่าลาวอยู่นี่ได้กินอยู่ ตอนนี้หากินยากค่ะ เอาพริกไปจี่ค่ะ วิธีทำ แซ่บเวอร์ กระเทียม หัวหอม อย่างนี้แหละ มัน หานฟองหมดเลย จุกๆ ไปเลยมันเนี่ย แซ่บบางนี่อ่ะ คุยคำยังไง เว้ย หอมสมุนไพรมาก โอ้ แอบเผ็ดอยู่ด้วยนี่ ว่ามันแต่แอบเผ็ด <coughs> แอบฮ้อนพร้อมแล้วฉันน่ะ มันแซ่บแท้เนาะ สะตอไป นั่นแหละค่ะพี่น้อง จังซี่เลยค่ะ หญิงๆ ฉันจะเก็บไปกินต่อ ฉันกินหลายแฮงจ้ะพี่น้อง เอาเป็นว่าแซ่บ เป็นว่านัวค่ะ ของอีสานบ้านเฮามันแซ่บเหลือเกินค่ะหญิงๆ อีหลีจังซี้ พอน้ำปลาร้านัวๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ อย่าลืมจะแซ่บๆ จะนัวๆ กับหนูนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูค่ะ ฝากคนละไลค์ คนละแชร์ คนละคอมเมนต์นะคะ พูดคุยตามภาษานี่แหละพี่น้อง ก่อนสิไป <coughs> ซดน้ำมันก่อน เขาให้คุ้ยดินี่ เขาบ่ได้ให้ใส่ซ้อน มันเปรี้ยวๆ ดีอะอันเนี้ย เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ส้ม เลิศ นี่แหละครับพี่น้องครับ พบกับหนูคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า